หญ้ารูซี่ครับ เมล็ดยังมีอยู่ อันนี้คือกอหญ้าลักษณะต้นหญ้านะครับ ต้นก็จะเป็นกอ ถ้าปลูกแน่นก็ต้นจะเล็ก เป็นลำเล็กก็สามารถตัดให้วัวกินได้ อันนี้ขนาดกำลังดีครับ อายุไม่เกิน 30 วัน ตัดให้กินง่าย การตัดก็ให้อยู่ในลักษณะประมาณนี้ ลำต้นเล็กขนาดนี้กำลังดียังไม่ขึ้นลำแข็งนะครับ ถ้าขึ้นลำแข็งอาจจะยากหน่อย แนะนำตัดที่ 30 วัน อันนี้เพิ่งตัดไปนะครับ ก็จะแตกยอดแตกหน่อได้ หญ้ารูซี่ติดต่อเข้ามาได้ครับผม